ครับ เทปอาจารย์เกรียงศักดิ์ครับ เทคหนึ่งคัทหนึ่งเบรกหนึ่งครับห้าสี่สามสอง
ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์เกรียงศักดิ์นิรัตน์พัฒนาใสแล้วนะครับขออนุญาตสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณโต๊ด
<laughs> โอ้โหต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับวันนี้ที่ได้มาเจอกับอาจารย์
ครับ
ด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียกอาจารย์ว่าโค้ชเกรียงศักดิ์นะครับ
เรียกโค้ชสั้นๆแล้วกันโต๊ดนะเออ
โอเคได้ครับ
แล้วเราก็เรียกคุณว่าโต๊ดเพราะเหมือนกับเป็นรุ่นน้องเรา
ครับผม
อ่าดีครับวันนี้โต๊ดมีแผนยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์นะครับ <laughs> แนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนครับตอนนี้
ครับครับ ก็ผมชื่อเกรียงศักดิ์อย่างที่คุณโต๊ดแนะนำไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าในวงการบ้านเราก็อาจจะรู้จักในชื่อโค้ชเกรียงศักดิ์
ครับ
แต่ว่าโค้ชเกรียงศักดิ์เป็นใครนี่ก็ต้องเล่าเท้าความนิดหนึ่งแล้วกันนะ
ครับ
ก็ ผมเองเคย ทำงานบริษัทเอกชนมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
ครับ
เริ่มตั้งแต่พนักงานขายหัวหน้าพนักงานขายผู้จัดการฝ่ายขายผู้อำนวยการฝ่ายขาย อยู่ในบริษัทโชคดีทำงานบริษัทข้ามชาติส่วนใหญ่นะบริษัทฝรั่ง เฉพาะการศึกษาเนี่ยผมเรียนไม่สูงผมจบตรีรามคำแหง
ครับ
นิติศาสตร์นะแต่ว่าโชคดีมาจับงานด้านขายด้านการตลาดนะแล้วก็
ครับ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ทำ จนประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจกระโดดออกมาเป็นโค้ชเนี่ยเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว นะครับ สิบสอง ปีที่แล้วตอนนั้นโต๊ดอายุเท่าไหร่
สิบสองปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ยังเด็กๆอยู่เลย
ลบไปก็ประมาณ
ใช่ไหม
เด็กๆอยู่เลยครับอาจารย์ฮะ
เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ทุกวันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่โค้ชเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักนะครับ
ครับ
ผมก็จะเรียกว่าเป็นคนบุกเบิกยุคแรกๆนะ
ครับ
จะโชคดีก็คือทำแล้วก็เป็นที่รู้จักง่ายหน่อยเพราะไม่มีใครทำจะโชคไม่ดีก็คือไม่มีใครสอนสอนตัวเองอ่านหนังสือดู YouTube ซื้อหนังสือจาก Amazon มาแล้วทำทำไปติดขัดก็จ้างโค้ชที่เป็นชาวต่างชาติสอนเรา
ครับ
แต่คนที่สอนมากที่สุดคือลูกค้า
ลูกค้า
สิบสอง ปีที่ผ่านมาก็มีองค์กรชั้นนำใหญ่ๆนะทั้งไทยทั้งต่างประเทศหน่วยงานราชการบางแห่งนะครับทีนี้ในงานโค้ชเนี่ยมันก็มีข้อ ควรระวังคือเราไม่สามารถจะระบุชื่อลูกค้าได้เพราะเรื่องที่คุยมันเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างองค์กรกับผมหรือตัวผู้บริหารที่เราเรียกว่าโค้ชชี่นะ
ครับ
ฉะนั้นก็มีองค์กรใหญ่ๆหลายที่ที่ใช้อยู่นะครับแล้วก็อีกหลายๆที่ก็มีความสนใจแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็เป็นเรื่องใหม่นะครับ
ครับ
นะ
อันนี้คือที่มาที่ไปของอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับแล้วต่อมานะครับผม
ครับ ครับ
วันนี้มีจุดแข็งอะไรของโค้ชนะครับ ที่จะมาแชร์ให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็ผมทราบกันครับวันนี้
ครับอ่าดีมากที่โต๊ดพูดถึงเรื่องจุดแข็งเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อในฐานะโค้ชเนี่ยจริงๆแล้วคนจะนึกถึงนักกีฬานะครับ
ครับ
แต่ว่าโค้ชผู้บริหารเนี่ยแตกต่างกับนักกีฬา
ครับ
เลยต้องให้นิยามนิดหนึ่งนะครับเวลาพูดถึงโค้ชผู้บริหารเนี่ยเราบอกว่านิยามที่คิดว่าฟังง่ายๆคือเราบอกว่าเป็นเพื่อนชวนคิด
เพื่อนชวนคิด
นะนะแต่ละคำมีความหมายนะเพื่อนชวนคิดสมมุติโต๊ดเป็น ซี อี โอ บริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะผมจะมาโค้ชโต๊ดเนี่ยผมจะไม่บอกว่าเฮ้ยผมเป็นเกรียงศักดิ์
ครับ
เก่งกว่าโต๊ดนะไม่ใช่
ครับ
ผมจะมีศักดิ์ศรีเป็นเพื่อนโต๊ดหมายความว่านั่งคุยกันแล้วเวลาเพื่อนคุยกันโต๊ดแย้งได้ไหม
ได้ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เพื่อนสนิทกันก็เถียงกันถกกันอันเนี้ยนิยามของโค้ชคือความหมายนะคือเป็นเพื่อนศักดิ์ศรีเท่ากันไม่ใช่โค้ชเหนือกว่า coachee คนที่ถูกโค้ชเราเรียกศัพท์ว่า coachee นะนั้นเป็นเพื่อนอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยสำคัญมากคือเราใช้คำว่าชวนคิดนะ
ชวนคิด
ไม่ได้ช่วยคิด
ครับ
คนส่วนใหญ่จะมองว่างานโค้ชคือคนที่เป็นกูรูมาบอกมาสอนมาแนะนำ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรเพราะโต๊ดเป็นผู้บริหารทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย
ครับ
ยังไงก็เก่งและรู้ดีกว่าผมในงานของโต๊ด
ครับ
นั้นผมบอกว่าผมมาช่วยโต๊ดเนี่ยรังแต่จะทำให้คุณเดือดร้อน
อืม
แล้วหน้าที่โค้ชทำอะไรหน้าที่โค้ชก็คือตั้งคำถามชวนให้ ซี อี โอ คิด
ครับ
ครับอันนี้คือบทบาทของโค้ชทีนี้เพื่อให้คนเห็นภาพเนี่ยผมอาจจะต้องเปรียบเทียบตัวอย่างง่ายๆสักตัวอย่างหนึ่งแล้วโต๊ดจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะไอ้เพื่อนชวนคิดมันคืออะไร
ครับ
นะครับสมมุติว่าโต๊ดเป็นเพื่อนกับผมนะ
ครับผม
วันดีคืนดีโต๊ดก็บอกว่าพี่พี่ผมซื้อทีวีจอโค้งมาใหม่
ครับ
นะครับไปดูที่ home theater บ้านผมหน่อยอ่ะเราก็สองคนก็ไปกันนะพอไปถึงบ้านปรากฏว่าเอ่อเข้าไปถึงหารีโมทไม่เจอใช่ไหมครับผมก็ถามโต๊ดบอกว่าเอ๊ะรีโมทหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยอันเล็กๆแบบไอ้ present เวลา present PowerPoint แหละครับอ่ะผมหวังดีเราช่วยกันหาดีกว่าผมกับโต๊ดก็ช่วยกันรื้อห้อง
ครับ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงหาไม่เจอผมก็กลับบ้านให้ไม่ได้ดูละรีโมทเปิดไม่ได้อันเนี้ยช่วยใช่ไหมแต่ไม่ได้ทางออก
ครับ ครับ
ทีนี้ตัวอย่างนี้กรอใหม่ย้อนกลับไปบอกว่าเพื่อนชวนคิด
ครับ
เหตุการณ์เดียวกันโต๊ดพาผมไปที่บ้านไปดูทีวีจอโค้ง
ครับ
รีโมทหายผมถามว่าเอ้ยโต๊ดรีโมทหน้าตาเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ครับคุณอธิบายโอเคเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหมเครื่องนี้ยังไม่เคยเพิ่งซื้อมาเมื่อวานครับแล้วเหตุการณ์อื่นๆคล้ายๆกันล่ะ
ครับ
เคยเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วผมซื้อไอ้จอแบนมาเนี่ยลูกชายเอารีโมทไปทิ้งในครัวโต๊ดว่าแล้วอ๋อนึกออกแล้วแล้วคุณก็วิ่งไปครัวแล้วก็ถือรีโมทกลับมา
อืม
อันนี้คือเพื่อนชวนคิดใช่ไหม
ครับ
ใครเป็นคน มีปัญหาโต๊ด ใครเป็นคนรู้ว่าทางแก้ของปัญหาคืออะไรโต๊ดใช่ไหมแล้วใครเป็นคนแก้ปัญหาก็โต๊ด
ครับ ครับ
อันนี้คือเพื่อนชวนคิดนะแต่ถ้าผมอยากช่วยเนี่ยมันจะออกในแนวเนี้ยลื้อจนห้องกระจุยนะครับอันนี้ก็คือโดยรวมๆว่าหน้าที่ของโค้ชเพื่อนชวนคิดเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ ครับ ครับโอ้โหแตกต่างกันมากเลยนะครับระหว่างคำว่าช่วยกับคำว่าชวนเนี่ยนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับยังคงมีเรื่องราวที่อาจารย์ยังคงมาแชร์ให้กับทางคุณผู้ชมแล้วก็ผมนะครับได้ติดตามกันต่อในเบรกหน้านะครับพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับ
Cut ครับ Record ครับ เบรกสองครับ take หนึ่งครับห้าสี่สาม
นะครับกลับเข้าสู่เบรกที่สองนะครับเบรกที่แล้วนะครับทุกๆท่านก็คงจะได้ทราบไปแล้วนะครับว่านิยามนะฮะที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเบรกนี้นะครับจะมาฟังทักษะกันครับโค้ชครับ
อืม ครับเราบอกว่าโค้ช ผู้บริหารนี่คือเพื่อนชวนคิด
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยทักษะที่ใช้เริ่มแรกเลยคือต้องสังเกต
ครับ
นะหลังจากสังเกตแล้วก็ ตั้งคำถามดีๆ นะแล้วพอตั้งคำถามดีๆก็ฟังนะแล้วก็ที่เราใช้น้อยคือพูด
ครับ
โค้ชดังนั้นวันนี้เราจะโฟกัสกันสามเรื่องคือว่าสังเกต ถามฟังนะครับนะแต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องทักษะเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
อยากจะใช้โต๊ดเนี่ยเป็นตัวอย่าง
ได้ครับ
นะนะในการถูกโค้ชนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ก็คืออะไร วัตถุประสงค์ก็คือว่าผมคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ดูรายการนี้อยู่เนี่ย คงอยากจะเรียนรู้วิธีโค้ชลูกๆของตัวเอง
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราโค้ชในบริบทช่วยคือสอนสั่งนะครับ
ครับ
จากประสบการณ์ให้โต๊ดเดาว่าเวลาที่เราเจอพ่อแม่สมัยเด็กๆหรือพี่หรือครูมาสอนมาสั่งเราเนี่ย
ครับ ครับ
นะ ผมเปลี่ยนคำถามใหม่ดีกว่า อาทิตย์ที่ผ่านมามีคนแนะนำโต๊ดประมาณสักกี่ราย
โอ้โห
โต๊ดต้องทำอย่างนี้ต้องแต่งอย่างนี้ต้องต้องพูดอย่างนี้คร่าวๆนะ กลมๆตัวเลขกลม
อืม กลมๆนะครับผมว่ามีสักประมาณ ห้า
ๆอ่านะห้าห้ารายใช่ไหม
ครับ
ถามว่าโต๊ดทำตามเขาสักกี่ราย กี่ครั้ง หนึ่งในห้าสองในห้าสามในห้า
ผมว่าน่าจะสักหนึ่งในห้าก็ได้ครับอาจารย์ครับ
โอเคใช่ไหม สถิติเป็นอย่างนั้นนะครับคนส่วนใหญ่เวลาที่พ่อแม่ครูแนะนำอะไรลูกเนี่ยก็สถิติอย่างนี้แหละครับ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความคิดของตัวเองเราอยากใช้ความคิดของตัวเองนะแทนที่เราจะไปสั่งไปสอนเนี่ยน่าจะใช้วิธีถามมากกว่า
ครับ
นั่นคือคือเรื่องที่เราจะพูดกัน แต่ว่าอย่างที่บอกผมอยากจะใช้ตัวอย่างโค้ชโต๊ดจริงๆเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็จุดแข็งของผมเนี่ยคือการโค้ชคนที่จุดแข็ง
ครับ
ฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้เวลาประมาณเบรกสองเบรกนะ
ครับ
สาธิตให้คนทางบ้านดูว่าของจริงในการโค้ชเป็นอย่างไร แล้วช่วงท้ายสุดเลยเราจะมาค่อยๆถอดรหัสว่าไอ้ทักษะที่เราพูดถึงเนี่ยสังเกตฟังถามเนี่ยทำยังไงบ้างในตอนต้น
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้เลยก็คือว่าเราจะลองสาธิตกันจริงๆนะ
อ่ะได้เลยครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าถามโต๊ดบอกว่าเอาละสมมุติว่าคุณเป็นโค้ชชี่ผมเป็นโค้ชใช่ไหม
ครับ
โต๊ดบอกว่าคุยกันแล้วศรัทธาอยากให้พี่หรืออยากให้โค้ชเนี่ยช่วยโค้ชผมหน่อย ผมบอกว่า โต๊ดคำถามแรกเลยที่อยากถามโต๊ดคือว่าช่วยบอกสิ่งที่ตัวเองทำได้ดี สามเรื่อง
สามเรื่องใช่ไหมฮะ
เออเออ
การ present ครับ
หนึ่ง present อ่า
<laughs> หนึ่ง present นะครับสองอ่าการสัมภาษณ์
การสัมภาษณ์โอเค
แล้วก็การเป็นพิธีกรนะครับ
โอเคพิธีกรหรือ เอ็ม ซีนะครับโอเคทีนี้ในสามเรื่องเนี่ย
ครับผม
หลักการของการโค้ชจุดแข็งก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถจะไปขั้นเทพได้
ครับ
นะดังนั้นผมอยากถามโต๊ดว่าในสามเรื่องเนี่ยเรื่องไหนที่อยากจะเลือกมาสักหนึ่งเรื่อง
ครับ
ที่จะพัฒนาจากดีไปสู่ยอดเยี่ยม
งั้นการสัมภาษณ์แล้วกันครับ <laughs> ครับผม
อ่า การสัมภาษณ์พิธีกรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่เรากำลังทำอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ คำถามต่อไปก็ถามว่า ถ้าถามโต๊ดว่าใครเป็น role model ใครเป็นคนต้นแบบว่าพิธีกรที่สัมภาษณ์ขั้นเทพที่เรารู้สึกว่าอยากเป็นแบบเขาอะนึกถึงใคร
ก็คงต้องเป็นอาต๋อยไตรภพนะครับ <laughs> ครับ
โอเค อาต่อยไตรภพซึ่งตั้งแต่สมัยผมหนุ่มๆท่านก็เป็นพิธีกรเก่งๆทุกวันนี้ก็ยังเป็นขั้นเทพอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ถ้าถามโต๊ดว่าอาต่อยเนี่ยให้สเกลเขาสิบเลยขั้นเทพ
ครับ
โต๊ดอยู่ที่ตรงไหน
เอ่อถ้าให้เต็มสิบใช่ไหมครับผมให้ตัวเองแค่สี่พอครับ
อืม โอเค
<laughs> ครับ
สี่นะทีนี้เขาบอกว่าปกติเนี่ยคนเราจะไปถึงขั้นเทพเนี่ยนะครับมันจะใช้ต้องใช้เวลาประมาณหมื่นชั่วโมงหรือสิบปี
ครับ ครับ
นะของโต๊ะนี่เป็นมากี่ปีแล้วทำงานพิธีกร
ประมาณห้าปีครับ
ห้าปีนะห้าปีเราก็อยู่ที่ตรงสี่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราไม่เจอกันแล้วค่อยๆเรียนรู้จากประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
โต๊ะคิดว่าตัวเองต้องใช้เวลากี่ปีถึงจะไปถึงขั้นเทพ ขั้นอาต๋อย
อันนี้ผมก็ยังคำนวณเป็นเวลาไม่ได้เลยครับ <laughs> ประมาณผมว่า
ประมาณแล้วกันประมาณ
ต้องมีสิบกว่าปีอัพอะครับ
สมมุติอีกสิบปีนะ
ครับ
สมมุติเราบอกอีกสิบปีเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่มีการโค้ชเลยเรียนรู้จากประสบการณ์ลองผิดลองถูกเนี่ยเราอาจจะเท่าอาต๋อยอีกสิบปี
ครับ ครับ
ทีนี้การโค้ชเนี่ยจะมาตรงนี้จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ว่า ถ้าผมบอกกับโต๊ดบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าเรามาคุยกันหาวิธีการว่าแทนที่จะเป็นสิบปีเนี่ยมันร่นลงมานะ
ครับ ครับ
โต๊ดคิดว่ามันน่าจะร่นสักเหลือสักกี่ปี ถ้าเราหาวิธีการแล้วทำแบบเข้มข้น
ลดลงมา
อืม
ระยะเวลา
อืม
ครึ่งหนึ่งของสิบปีได้ไหมครับ
ได้ได้ห้าปีอ่าอ่าโอเคถ้างั้นเราตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเราคุยกันแล้วหาไอเดียที่โต๊ะจะไปพัฒนาตัวเองเนี่ยนะทำอย่างไรแทนที่จะรอสิบปี
ครับ
เรามีวิธีการฝึกด้วยความคิดของโต๊ะเอง ซึ่งเรายังไม่รู้กันเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้าเราค่อยมาคุยกันนะตอนนี้รู้สึกว่าเวลาเราน่าจะหมดช่วงนี้แล้วนะครับงั้นตอนนี้ขอพักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ
ได้ครับกลับมาพบกันครับสักครู่เดียวครับ